คนที่สร้างบ้านลุงช่างเชื่อว่าเกือบทุกคน เอาเป็นว่าทุกคนเลยก็ได้ มักจะเจอปัญหานี้นะครับ ก็คือเรื่องของงบบานปลายนะครับ จากคำว่าบ้าน ไม่โทรหายตลอด พอไปงานแล้วเหลือแต่คำว่าอะไรครับ บาน เดี๋ยวนี้ลุงช่างก็เลยลองมาสรุปกันว่า เอ๊ะมันมีสาเหตุอะไรบ้างที่ทำให้งบประมาณของเราเนี่ยมันบานปลาย ลองไปดูพร้อมๆกันครับ ฝากติดตามช่องคุยกับลุงช่างทั้งใน YouTube และใน Facebook อย่าลืมนะครับ อันดับหนึ่งเลยก็คือเรื่องของการกำหนดงบประมาณ ผิดตั้งแต่ต้น ผิดมาจากอะไรบ้างอ่ะสมมุติว่าเราจ้างใครสักคนออกแบบเขียนแบบมาเขาประมาณราคามาปุ๊บเนี่ย ส่วนใหญ่นะครับบอกได้เลยว่ามักจะต่ำกว่าราคาเป็นจริง มันเป็น nature ของคนทำงานเลยคือ เราก็เขาจะมีความรู้สึกว่าอยากจะเหมือนกึ่งๆว่าเอาใจเจ้าของบ้านหรืออะไรเงี้ยสมมุติลุงช่างรับออกแบบเนี้ยก็ตัวเลขที่ใช้อะครับก็จะเป็นตัวเลขที่พยายามให้ต่ำมันเป็นจิตวิทยาปกติเลย เพื่ออะไรครับเพื่อให้ราคาก่อสร้างดูไม่สูงจะได้แบบมีความรู้สึกว่าเออฉันออกแบบมาก็ราคาไม่สูงนะ แต่ปัญหาคือเวลาเราไปให้ผู้รับเหมาหรือไปสร้างจริง มักจะแพงกว่าราคาที่ตั้งไว้ อันนี้เป็นอันดับหนึ่งเลย ถัดมาก็คือการที่เราอาจจะกำหนดงบประมาณเองเป็นตารางเมตร เสร็จแล้วเราก็จะไปบอกว่าลุงช่างมักบอกหมื่นห้าหมื่นห้าแต่บ้านเราอะเวลาออกแบบหรือเราความต้องการเราออกมา มันอาจจะมากกว่านะครับ มันอาจจะมีลักษณะที่แพงกว่า แต่เราจำตัวเลขว่าเอ้ยหมื่นห้าต่อบาทหมื่นห้าพันบาทต่อตารางเมตร เสร็จแล้วเราคูณมาเสร็จสับเราก็เตรียมเงินไว้เท่านั้น สุดท้ายพอทำรายละเอียดมันก็ไม่เป็นไปตามนั้น เพราะฉะนั้นอันนี้แหละเป็นข้อแรกแล้วก็ค่อนข้างจะเป็นตัวหลักเลยที่ที่ทำให้จากบ้านเป็นบาน ก็คือเรากำหนดงบผิดไปตั้งแต่ต้น หรือกำหนดงบน้อยเกินไปนะครับ ข้อที่สองครับก็คือการที่เราอ่ะอาจจะไม่ยอมไปจ้างผู้ออกแบบสถาปนิกหรือวิศวกรหรือว่าคนที่เขาออกแบบให้นะครับ ทีนี้แบบที่ได้มาก็อาจจะมีรายละเอียดไม่ครบนะครับ เวลาเราเอาไปให้ผู้รับเหมาตีราคา หรือว่าเอาแบบแบบที่เราร่างเองเนี่ยแหละแล้วก็คุยกับผู้รับเหมาสาระสำคัญบางอย่างมันไม่ครบนะครับ รายละเอียดวัสดุอุปกรณ์ไม่ครบ พอถึงเวลาที่สร้างจริงปุ๊บ มันก็จะเริ่มมีเงื่อนไขที่งอกขึ้นมาเรื่อยๆว่าอ๋ออันนี้ผมไม่รวม อันนี้ไม่ใช่แบบที่พี่คิด อันนี้ไม่ใช่นะครับ ผมคิดแบบนี้พี่คิดแบบนั้นเรื่องของพี่ แต่ผมเสนอราคาพี่แบบนี้ถ้าพี่จะเอาแบบนั้นพี่ต้องจ่ายเพิ่ม การที่มีพวกแบบเนี่ยมันจะลงรายละเอียดได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็เขาก็จะพยายามตีกรอบ เพราะเขาก็ไม่อยากให้งานเขาผิดพลาด เพราะฉะนั้นรายละเอียดอะไรที่เขาลงได้ เขาก็จะลงมา ผู้รับเหมาก็จะได้ตีราคาตามเนี้ย มันก็จะใกล้เคียง อันนี้ก็เป็นข้อผิดพลาดข้อที่สองที่มักจะเจอบ่อยๆ ข้อที่สามครับ ก็คือถัดมาจากข้อที่สองนั่นแหละ พอผิดพลาดเรื่องกระบวนการการออกแบบ เราได้แบบมานะครับ ทีนี้ถ้าผิดพลาดเรื่องการออกแบบแล้วได้แบบมาสักชุดหนึ่งอาจจะไปบางคนไปก๊อปมาไปดึงล่างๆมาผสมผสมมาคุยกับช่างช่างเขียนมั่งเราเขียนมั่ง สิ่งที่ได้มาคือแบบไม่นิ่งหรือแบบไม่สมบูรณ์อย่างที่บอก บางคนก็คุยกันบนแบบทีดีแบบมีแค่แปลน แล้วก็เอาแบบนี้แหละกี่บาท หนึ่งล้าน สองล้าน สามล้าน เสร็จแล้วตอนเวลาสร้างเนี่ยแบบมันต้องมีรายละเอียด อย่างที่ลุงช่างมักจะบอกเสมอแบบบ้านหลังหนึ่งเนี่ยมีตั้งแต่แบบโครงสร้างแบบสถาปัตย์แบบไฟฟ้าแบบประปา และที่สำคัญที่ลุงช่างมักจะเตือนก็คือ มันต้องมีแบบภายนอกด้วย ไม่ว่าจะเป็นรั้วระบบระบายน้ำสนามหญ้าต้นไม้อะไรต่างๆ ซึ่งพวกนี้แหละครับอยู่ในงบประมาณของการสร้างบ้านทั้งหมดนะครับ เพราะนั้น ข้อสามเนี่ยก็คือเรื่องของแบบ ถ้าแบบไม่เคลียร์ก็มักจะบานปลาย ข้อที่สี่ครับก็คือค่าใช้จ่ายที่เราอะนึกไม่ถึงพอแต่พอถึงเวลากลายเป็นว่าเราอาจจะต้องมา support เพราะว่าค่าใช้จ่ายพวกนี้ไม่ถูกระบุในแบบ อย่างเช่น ง่ายๆเลยนะครับทำสัญญากันเสร็จน้ำไฟระหว่างก่อสร้างพอถึงเวลาปุ๊บอ้าวให้เจ้าของบ้านจ่ายเพราะไม่ได้ตกลงกันไว้อ้าวคุณก็บอกว่าผมเตรียมเงินไว้สามล้านพอดีเป๊ะโดนค่าไฟตลอดโครงการไปโดนอีกตั้งหลายหมื่นค่าน้ำอีกอ้าว บ้านพักคนงานบางทีเขาก็โยนมาถ้าไม่เคลียร์กันโยนมาบอกว่าเฮ้ยพี่พี่ผมต้องอยู่ในนี่อ่ะบอกผมไม่ให้อยู่ผมไม่ให้อยู่ผมต้องไปเช่าเช่าผมก็มาเก็บพี่อีกคือมันจะมีค่าใช้จ่ายที่ ไม่อยู่ในรายการก่อสร้างแล้วก็ไม่อยู่ในแบบแต่ถ้าเราไม่เคลียร์กันให้เรียบร้อยนะครับน้ำไฟการทำงานทำแบบไหนถ้าเกิดมีรถขยงขยะมาเขาต้องมาเก็บสตังค์เนื่องจากคุณทำเลอะเทอะอะไรต่างๆเนี่ยเคลียร์กันให้เรียบร้อยไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวสุดท้ายจะถูกผลักงบประมาณมาอยู่ที่เจ้าของบ้านหมดและข้อที่ห้าครับอันนี้โทษใครไม่ได้เลยนะบอกเลยเจ้าของบ้านล้วนๆเลยข้อที่ห้าคือเรามักจะเปลี่ยนสเปคขนาดตอนออกแบบคุยกันทำทีดีแล้วก็เอาแบบนี้นะครับเพื่อจะคุมงบอยู่ในนี้พอถึงเวลาปุ๊บพี่เออไปดูกระเบื้องมาไปดูสุขภัณฑ์มารุ่นนี้ดีจังเลยสวยจังเลยเราเปลี่ยนดีไหมคุยกันสองคนผัวเมียนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งเฮ้ยเราเปลี่ยนอ่างจากรุ่นเดิม ห้าพัน เป็น สองหมื่น ดีกว่าเนี่ยเพิ่มอีกแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน เองไม่น่าจะเยอะแต่คุณรู้ไหมครับคุณเพิ่มอ่าง หนึ่งหมื่นห้าพัน เดี๋ยวคุณไปเปลี่ยนกระเบื้องกระเบื้องเปลี่ยนลายกระเบื้องเพิ่มอีก สามหมื่น เปลี่ยนตรงนั้นเพิ่มอีก ห้าพัน เปลี่ยนตรงนี้เพิ่มอีก สองหมื่น พอเวลารวมๆกันแล้วอะบางทีหลายแสนก็เกิดจากกิเลสของเรานี่แหละพอเราไปเดินดูของอะเราเห็นของจริงเราเห็นบ้านกำลังสร้างโอ้โหนี่ถ้าไปอยู่ไอ้ ชักโครกตัวนี้ถ้าไปอยู่ในห้องน้ำในห้องนอนเรานี่มันจะเลิศมากเลยนะเออสร้างบ้านทั้งทีเพิ่มอีกนิดเดียวแต่ตอนเพิ่มอย่างที่ลุงช่างบอกอะเรามองแต่ตัวเป็นตัวตัวแต่เวลาภาพรวมมาไอ้นั่นก็เพิ่มไอ้นี่ก็เพิ่มไอ้นี่ก็เพิ่มนะครับสุดท้ายงบบานปลายอันนี้เกิดกับทุกคนเพราะว่ามันเป็นกิเลสประจำตัวเรานะครับไม่ผิดแต่เราต้องรู้นะครับว่าถ้าเรามีแบบนี้เราควรจะเตรียมงบไว้และข้อหกข้อสุดท้ายนะครับก็คือปัจจัยภายนอกอื่นๆที่เราควบคุมไม่ได้เช่นราคาน้ำมันราคาวัสดุที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วนะครับบางทีเราทำสัญญาเขาล็อกไว้แต่ว่าพอถึงวันนี้ปุ๊บเนี่ยของมันขึ้นก็ต้องมานั่งคุยกันใหม่หรือบางคนบอกซื้อของซื้อของเองบางอย่างเนี้ยคุมไม่ได้ก็คือเป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้แล้วกันเกิดอะไรขึ้นมีพายุมีฝนมีน้ำท่วมสิ่งเหล่านี้เราถือว่าเป็นปัจจัยภายนอกนะครับก็ เราอะคุมไม่ได้ เราก็เพียงแต่ว่าวิธีดีที่สุดก็คือคุมเวลาให้สร้างให้อยู่ในกรอบเวลาที่เรากำหนดไว้ให้เสร็จให้เร็วที่สุดนะครับ อย่าให้ทอดเวลาออกไป เพราะการทอดเวลาออกไปคือค่าใช้จ่ายทั้งนั้นแหละครับ ไม่มีไม่มีลดลงนะครับ มีแต่เพิ่มขึ้น นี่ก็เป็น หก ข้อนะที่พอจะรวบรวมมาให้ได้ว่า เอ้ย มันมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เราจะได้เอาไปปิดจุดอ่อนนะครับ เรารู้ว่ามีจุดอ่อน หก ข้อนี้ อย่างเช่นงบประมาณเราเขาบอกมา สาม ล้าน เรารู้ว่าเดี๋ยวเราจะต้องซื้อของ เดี๋ยวต้องเตรียมไปตรงนั้นตรงนี้เพิ่มขึ้น เผื่อไว้อีกสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เผื่อไว้เนี่ยแล้วไม่ได้ใช้ไม่เป็นไร แต่ถ้าไม่เผื่อแล้วต้องใช้ต้องหา คุณอาจจะต้องไปกู้หนี้ยืมสินที่ดอกเบี้ยแพงๆ ก็จะเหนื่อยอีก แล้วมักจะเป็นทางเลือกที่คุณเลี่ยงไม่ได้ เพราะบ้านเวลาทำไปแล้ว ต้องทำให้เสร็จกู้เขาก็ต้องยอม เพราะฉะนั้นคิดไว้ตั้งแต่ต้น เตรียมไว้ตั้งแต่ต้น ปลอดภัยกว่า เพื่อที่จะให้บ้านของเรายังคงมีไม้โทอยู่ ไม่เป็นบานนะครับ แล้วพบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ